พชร์อานนท์โวยอย่าเอาชื่อกูไปพาดพิงกับแทคอีกลั่นไม่ได้ร้อนตัวแต่เบื่อมาก ออกโรงเดือดสนั่นโซเชียลอีกแล้วค่ะสำหรับผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์อานนท์หลังก่อนหน้านี้ถูกจับโยงและถูกคนสงสัยว่าเป็นผู้ใหญ่ที่แทคภรัณยูโพสต์ฟาดกล่าวหาว่าเล่นยาหลังเวทีหรือเปล่าซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธและได้เคลียร์ใจกับต้นตออย่างมดดำคชาภาไปแล้วแต่ก็ยังไม่วายมีชื่อของพชร์อานนท์เข้าไปเกี่ยวข้อง ล่าสุดพชร์อานนท์ก็ได้โพสต์เดือดลงอินสตาแกรมประกาศชัดว่าอย่าเอาชื่อกูไปพาดพิงกับไอ้แทคอีกเพราะกูไม่เคยพูดเรื่องไอ้แทคเล่นยาใครจะเป็นยังไงอย่าเอาชื่อกูไปเกี่ยวกูเบื่อเรื่องพวกนี้มากเข้าใจนะ และยังได้มีการเขียนแคปชั่นระบายความในใจเอาไว้อีกว่าไม่ได้ร้อนตัวแต่กูเบื่อจะให้กูเป็นคนดีบ้างไม่ได้หรือไงเรื่องชาวบ้านกูไม่ชอบยุ่งอยู่แล้วแต่ต้องมีดึงกูเข้าไปพัวพันด้วยทุกที ส่วนอีตัวเสือกจริงๆลอยหน้าลอยตาอยู่ในวงการแบบสบายใจนี่ขนาดกูอยู่เกาหลียังไม่จบขอกูทำงานบ้างนะอย่าเอากูไปพัวพันทุกเรื่องเลยกูเหนื่อยงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ